ม่วงนี่โอ้บักม่วง อืม อ
ปูคิมื
ม
ปูคิมให้หนูเมืองกล่องก็ได้วะ
ครับ แมนครับนี่อันนี้คือหลานครับหลานน้อยมาเข่ากล้องก็ได้ หลานน้อยจะเข่ากล้องน้ำครับ
อืม
นี่นี่นี่มามานี่ไงหลานหลานน้อยเด้อครับนี่อายหลานน้อยอายหลานน้อยเป็นมือกล้องครับ ตากล้อง อืม บักม่วงคลุกพี่น้อง
ปูคิมมันนี่แนวแนวกดเก็บไว้บ่
ครับ ตากล้องก็เว่าตลอดครับพี่น้อง อืม
ปูคิมนี่บางมันมันสุกหรือยังอะ
สุกแล้วครับมะม่วง อืม
โอ้ย
หน่วยดิบกับแซบครับพี่น้อง หน่วยดิบกับแซบ อืม
เอ๊ะ เอ๊ะอืม
ตากล้องก็กวนอยู่หันละครับพี่น้อง
อร่อย